เก็บแต่คน
เอาไว้ปาไว้เป็นกระดาษได้ก็ได้ ใครอยู่เนี่ย
น้ำเก็บไปเตรียมเอากระถางมาออกคนเด็ก เอามาเทที่
เอาเลยครับ
ไก่ก็วิ่งเขาหาที่เด่น
อย่านะอย่า
อย่า
ตรงนั้น
โอ้คนนี้เลย
อย่าโดนนะช่วยอย่านะ
ต้องถามแซกด้วย
ตักจะได้ตักใส่นู้นนี่ จะได้ตักใส่ถังอาหาร โปรตีนเสริมกับอาหารใหญ่
ก็ปูทางหลังแกนี่ไหม โดนไหมเอาน้ำใส่
เอาหนักมา
น้ำโอ่งนอกนะ
อันนึงได้หลายแผงไหมครับเนี่ย
วันหนึ่งก็ได้ 19 ฟอง
19 ฟอง
จ้ะ พอเพียงใช่ไหม ได้มาจากหนึ่งโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งทฤษฎีใหม่ เกษตร ตำบล ปศุสัตว์
เขา
เกษตรอำเภอค่ะ
เขานำมาให้
ค่ะ
ตอนนี้เลี้ยงมาได้กี่เดือนนะครับเนี่ย
เลี้ยงมาได้ 5 เดือนแล้ว
5 เดือนแล้ว
จ้ะ
ก่อนหน้านี้เข้ามาให้กี่ตัวอะไรยังไงเนี่ย
5 ตัวจ้ะ
แล้วเป็นไงผลที่ผ่านมา5 ตัวตอนแรกเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีไม่พอบริโภค
อืม
ได้ซื้อมาเพิ่มอีก
อืม
จ้ะ เหลือจากกินเราก็ขาย
ครับ
จ้ะ
สำหรับโครงการนี้นะครับ โครงการ1ตำบล1เกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยทางกรมปศุสัตว์นะครับ ได้บูรณาการร่วมกันในภายในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย ทางกรมปศุสัตว์ได้ สนับสนุนพันธุ์ไก่ไข่จำนวน5ตัวต่อ1รายนะครับ เพื่อ ทำให้ ชาวบ้านเนี่ยได้บริโภคไข่ที่ มีประโยชน์นะครับ เป็นแหล่งโปรตีนสำหรับ บริโภคภายในครัวเรือนนะครับ ช่วยลดค่าใช้จ่าย ซึ่งสำนักงานปศุสัตว์อำเภอก็ได้เข้ามาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวัคซีนแล้วก็ ยา เวชภัณฑ์นะครับ ที่ใช้ ในการ ผลิตนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ได้เข้ามาดูแลแล้วให้คำแนะนำ ให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะ ป้องกันโรคควบคุมโรคได้อย่างเหมาะสมนะครับ